ไทยแลนด์112ไอสัตว์
เอาละจานวันนี้เราก็กลับมากันในช่อง WhatTheFluke นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมปูเกมนะครับผมเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่า crab เนี่ย crab ที่แปลว่าปูอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
แปลว่าเสียง
คือต้นฉบับเขาอ่ะ Squid Game Squid ที่แปลว่าปลาหมึกไง
ไม่ใช่ปลา ปลา
เอ้ยกูรู้นะว่ามึงจะเล่นอะไร <laughs> อาจจะสนุกก็ได้
โอ้โห
โอ้โห
สนุกก็เฮียแล้ว
เอาละ ต้องมีหนึ่งคนต้องจากบนโลกใบนี้แล้วนะครับ ใครไปก่อน
นะครับ
มึง
มึงอ่ะ
มึงอะ
มึงอ่ะ
มึงอะ มึงอะสีอะไร สีเขียวเหรอ
อย่า นี
เหี้ยเอ
่เงิน้ล่ะ
ย
เอากระเตะกูออกมาเฉยเลยไอ้สัตว์
กลัวสีนี้ดีกว่า
อีมีตั้งเยอะตั้งแยะ พื้นไงเลือกพื้น
อ๋อ ไม่ โอ้โห <laughs> ต่อหน้าต่อตากูเลย
เอาแตกคู่
อ้าวก็ต้องแตะคู่ปะวะ กูรอดเป็นคนสุดท้าย
ใช่ชนะไม่รอด
อ้าว ไม่ได้เหรอ
เออ แล้วกู วัดกึ่งกันแล้วครับนอน
มาวัดกับกูเลยดีกว่ามา
ๆคอยมาวัดกับกูวันเทมันมีตังไทย
ก็ มีตังใช้ โอ้โห
เอ้ ย
อะไรวันเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
อ้าว
อ๋ออย่างนี้เหรอ
อะไรอะ อะไรอะ
อ้าว
อ๋อคืออะไรวะ
มึงต้องไปตรงที่มันเป็นรูเว้ย
ใช่แล้วกูทะลุลงไป
อ้าว
แล้วกูก็กดขึ้นมาแล้วกูก็แตก คืออะไร อ่า
มา
เวลากูแล้ว รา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 
บลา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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
รารา
ฮัลโหลไอ้พวกโง่ฮัลโหล
ได้ไหมอย่างโง่ได้ไหมอย่างโง่ได้ไหมอย่างโง่ได้ไหม
มึงอะโง่ไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้พวกโง่มันนี่ดิ ตบกูหาพ่อมึงเหรอ
เนี่ย
เอ็งพวกโง่เดี๋ยวก็แตกแล้ว เอ้ย
เราจะรอดตาแรกกันปะวะ
เฮ้ยต้องรอดสิ
ไม่รอดตานี้กูไปเล่นวาโลแรนต์แล้ว
<laughs> เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
เหี้ย
ไอ้โง่โดนทับไอ้โง่โดนทับไอ้โง่โดนทับแน่ไอ้โง่โดน
ไอ้พวกเหี้ย
ไอ้พวกเฮียเดี๋ยวพวกมึงก็ตายเลยไอ้สัตว์
ทับแน่ไอ้โง่โดนทับแน่
พ่อมึงดิแพ้
เดี๋ยวก็ตายได้พวกโง่ไอ้สัตว์
พวกมึงอะโง่
เฮ้ยอย่าผลักกูไอ้เฮียนี่นี่ เฮ้ย
รอดเว้ยรอดเว้ย
ผ่านเว้ยเข้ารอบเว้ย
ครัวอะไรอะ
หวยอะไรสัตว์ อันนี้
อันนี้อะไรนะ อะไรนะ
เฮ้ยเอ้ย
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
ถือมงกุฎให้นานที่สุดเอ้ากูแตกแต่ว่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ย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 เอามงกุฎมาเอามงกุฎมา ไอ้เชี่ยนี่
มึงต้องเอามงกุฎไว้ให้นานที่สุด อยากเป็นคิงเหรอครับ
เออ
คือบันไดยังไม่ไปเลยไอ้อย่างโง่ไม่ไปเลย เอาดงลงเอาหาไม่เจอเอา อยู่ข้างบนไปไหน
เอ้ย
นั่นไงอยู่ข้างบนนั่นไง นี่ไงหามึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
กดชิปที่วิ่งอ่ะ
ใช้กดชิปแล้วก็ยังไงจะชิงตัวมันยังไงอ่ะ
นี่หน้ามึงอ่ะ ยังไม่ได้สักสกอร์เลยไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
เออ เออ กูได้12เย้เอ้ย
เกม toxic ชิบหายเลย
ไอ้พวกเหี้ยเอ้ย
toxic จัดจัด ข้างหลังมึงอ่ะ ข้างหลังมึงอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย18วิจะรอดไหมวะ ยาฮูเอ้ย
ได้3 วิ
เออ เอ้าแตก
แตก
เ 28คือแตกเหรอวะ
เรืออะไรอะครับ ไอ้เหี้ย แตก เหรอจาน
ว่า <laughs> ไอ้เหี้ยแตก เออ <laughs> ไอ้เหี้ย toxic ชิบหายเลย หวยฮะ โดดดิโดดสายสายเชื่อกู หวยพ่อมึงอะ
อ้าวรอเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้เลิฟไปหยุดใครแตกวะ อ๋อกูรู้แล้วมันจะทำอะไร มันรอให้มันโดดมาเว้ยแล้วก็ ผลัก โดดดีโง่ไอ้ควาย
อ้าวคนรอดอยู่ตรงฝั่ง
ไอ้เหี้ยมันโดดถึงฝั่งแล้วเว้ยแล้วแม่งแตกมันตกน้ำเองเว้ย ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยไอ้สัตว์ อันนี้คืออะไรวะ
บอมแท็กใครถือระเบิด คน
โธ่
ถือนานก็แตก
อ้าวเหี้ย สรุปคือกูต้องอันนี้คือกูต้องหนีระเบิดใช่ไหม
หนีต้องหนีใช่
ต้องหนีระเบิด ว้า อย่าดันกูอย่าดันกู กูหลบด้วยกูหลบด้วย
แอบอยู่ตรงซอกอ่ะ
<laughs> เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
ได้เหรอวะ
เหี้ยเลยเหลือ28ไอ้สัตว์
เหี้ยเลยเหลือ64แตก <laughs> ระเบิดแตก
คุณโดยยัดระเบิด
ว้ายว้ายว้ายช่วยกูด้วยเฮ้ย อย่ามาใกล้กูไอ้สัตว์
อ๋อเราสัญญาณจะมีลาวา
ลาวา เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห
ลวง
ล่วงไอ้สัตว์ กูหาที่ใหม่ก็ได้ เหี้ยเอ้ยที่สุดแห่งการ toxic เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
เอาแตกแตกแตก
เอ้ย
เอาโดดลงไปอีกโง่ <laughs> ตาย
กูรอด <laughs> มึงแตกป่ะ
ตายแต่คนแรกแล้วมั้ง
อ้าวเหรอโง่จังวะมึงอะ นี่ดู
โง่ไม่เท่านายกประเทศแถวนี้หรอก
นี่เอ้ย นี่ดูพี่เป็นตัวอย่างก่อนนี่ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูรู้แล้วมันจะตายเพราะเฮียอะไรไอ้พวกเฮียนี่นี่เอง
อ่ะแตกแล้วเหรอ
ยังกูยังไม่แตก นี่มันมีพวกไอ้พวก นี่ แตกไอ้เฮียต่อหน้าต่อตากูเลย ชื่ออะไรก็ได้เรื่องของกู หวยอะไรสัตว์ ฮ่าสบายอะไร เฮ้ยเอ้ย เอ้ย ผ่านด่านเว้ยผ่านด่านมา ซันนี่สลูนคืออะไรวะ Hide and Seek เฮ้ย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  อ้า เฮ้ย อย่าตามกูอย่าตามกู ขอร้อนขอร้อน
ไม่เบียดเพื่อนไม่เบียดไม่เบียดไม่เบียด
ไอพวกโง่เดี๋ยวก็แตกแล้ว
พารามีพารามีไม่เบียดนะ ไม่เหลี่ยมนะไม่เหลี่ยมนะ ผมไม่เหลี่ยมแล้ว เอ้ยใคร เฮ้ยเดิน39ทำอะไรเดิน39
ไอพวกโง่ไอสัตว์ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไอปุ่มเฮ้ยจานอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่
เฮ้ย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  เล่นอะไรของพวกมึงเนี่ยเหี้ยปล่อย ได้ไงเนี่ย เหี้ยไอ้โง่ไอ้สัตว์ โอ้โห
สีแล้ว
กูสีแดงกูสีแดง
เน้นกำแพงอยู่เน้นกำแพง
เออชนะ
สีชมพู
ชนะจ้า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้พวกโง่ฮัลโหล ฮัลโหล มึงนำดิมึงนำดิพวกมึงนำดิไอสัตว์ มึงอะนำดิมึงนำดิ ฮัลโหลไอสัตว์นำดินำดิมึงนำดิ นำดิโง่ไอ้ควาย ซ้ายซ้ายซ้ายเชื่อกูซ้ายซ้าย ซ้ายมึงเชื่อกู
เราจะตายทั้งหมดนะ
เออ อันต่อไปขวาอันต่อไปขวามึงเชื่อกูมึงเชื่อกู ถ้าแตกนะกูให้คนข้างๆกูลงไปเลย ขวาขวาเอ
ถีบแม่งลงไปนี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
้ย ไปดิมาไปดิไปดิไอสัตว์ ไปดิ ไปดิพวกมึงอะ
แต่ล งไปกระทืบไปดิ โอ้
ลงไปดิโง่ เฮ้ย
นี่ไปดิไปดิ ไปดิจะหมดเวลาแล้ว
เออ แตกหมด
เดี๋ยวครับไปเยอะเดี๋ยวครับไปบัตรแรนเด็กดัก
<laughs> เราก็จบไปแล้วสำหรับ Crab Game นะครับผมเป็นยังไงบ้างวะจานไอ้เหี้ย ชุลมุนวุ่นวายชิบหาย
เบื่อ เบื่อเบื่อ
<laughs> มันน่าเบื่อตรงรอนานเนี่ยแหละ ถ้าแตกตาแรกอะนะ
ไม่เคยจะรอดอ่ะ
ก็สำหรับใครที่จะมาเล่นCrab Game นะครับก็มาเล่นเถอะ นะกูอาจจะเล่นบ้างเล่นไม่เล่นบ้างก็แล้วแต่อารมณ์นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับจานก็เราไว้เจอกันในคลิปต่อไปน่าจะเป็น Valorant เนาะ
เออ
อ่ะไปเจอกันบาย
ง่วง เออ